เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งวันนี้นี่
เวนะหันตวาสัพเพ อุปันทเว
นี้ไป ด้านสุขภาพ กายวาจาใจตาหูจมูกลิ้นกายใจ ต่างๆเหล่านี้ จะได้เข้ามาอยู่รักษา บำบัด จะก่อให้เกิด มีความหายรวดเร็วและฉับพลัน
เพราะว่านะครับ ถ้าใครที่รู้จักผมดีนะครับ อ่าผมเนี่ยมมาได้เรียนกายภาพบำบัดครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ว่า จริง ๆ แล้วการรักษาเนี่ยมันบ่ยาก นะครับ ถ้าเราไปได้ถูกหลักถูกทิศทางนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปได้ถูกทิศทางโดยมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่านักวิชาชีพนะครับ ซึ่งซึ่งอาการของคนไข้หลาย ๆ คนที่ผมได้ดูแลเนี่ยนะครับ มันหนีบ่พ้นเรื่องของการใช้กายภาพบำบัดแล้วก็เวชศาสตร์ฟื้นฟู นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลจึงมันเป็นที่มาของคำว่าเฮือนฮ้องขวัญมันนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยนะครับว่าของเขาเนี่ยนะครับ พอเขา ย้ายจากคลินิกที่ผมเคยเปิดที่แม่สายนะครับ ผมเป็นคนแม่สายเนาะนะครับ เปิดคลินิกที่แม่สายมาก็สิบ สิบกว่าปีนะครับย้ายมาเปิดที่เชียงรายนะครับ แล้วก็ได้ขยายฐานเนาะผมมีนะครับ มีรุ่นน้องนะครับ มีน้องบ่าวผมนะครับที่มาช่วยนะครับ ก็คือน้องรงกับน้องนกนะครับ ที่ได้มาช่วย set up กันที่นี่ แล้วก็มีทีมงานนะครับบ่ว่าจะเป็นหมอน้ำนะครับ หมอหลิวนะครับ น้องๆ nurse aide นะครับ น้องนิกน้องน้ำนะครับ แม้กระทั่งน้องแคทแม่ครัวเนี่ยนะครับที่ได้มาช่วยกันนะครับ ก็จะขอเล่าให้ฟังว่าคอนเซ็ปต์ของเฮือนฮ้องขวัญของเขาเป็นจังไดนะครับ ครับ เฮือนฮ้องขวัญของเขานะครับ ถ้าจะอู้ถึงนะครับ ปกติถ้าเรานึกถึงกายภาพบำบัดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายเนาะยกแข้งยกขารักษาคนเจ็บปวดทั่วไปนะครับ กายภาพบำบัดจะมีอยู่สี่สาขานะครับโรคกระดูกกล้ามเนื้อนะครับโรคระบบประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะโรคปอดนะครับ พวกอ่าเป็น เปิ้นฮ้องถุงลมโป่งพองนะครับนักกายภาพต้องไปเคาะปอดไปดูเสมหะนะครับ คนไข้เด็กสมองพิการเนาะที่เป็นเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรม
สามารถที่จะควบคุมการเคลื่อนไหวได้ ผู้ป่วยสามารถที่จะเรียนรู้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง มีการรับความรู้สึก มีการรู้คิดที่ดีขึ้น
ทุกเช้าของทุกวันนะครับ ซึ่งหลักตัวเนี้ยมันช่วยนะครับ
ปิธัมมังสรณังคัจฉาติสหัสสะเกตัสสะสัตตสห
กล่าวกำลังหลืดโมโหนับปาโลออก
สัมมาปณิทิสเตตัมมัง
ยามค นี้ให้ขาดยามพระญาติมีไก
เราจะมีม่านที่กั้นนะครับ แล้วก็ เน้นความสะดวกสบายที่สุดนะครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี คู่นะครับ มีทีวีตู้เย็นก็สามารถอยู่ได้อย่างเป็นส่วนตัวในนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเตียงไฟฟ้าเนี่ยเป็นความสะดวกสบายของของแขกผู้ป่วยด้วยนะครับ เพราะว่า สำหรับห้องนี้จะเป็นห้องพักสำหรับแขก วี ไอ พี ห้องคู่นะครับ เหมาะสำหรับผู้ผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ที่ต้องการฟื้นฟูแบบเป็นส่วนตัว
ว่าฝ่าเท้า ฝ่าเท้า ลองดูว่า เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันตีนอุ่นโอ้ดูทรงแล้วเหมือนจะแบนนะเนี่ยถ้าลักษณะนี้นะครับ
ถ้าจะแม่นละ
ถ้าลักษณะเนี่ยนะครับเปิดห้องเท้า สอง อี เนาะมันวายเนาะเกินกว้างเนี่ย
เจ้าถ้าจะแม่นอยู่เพราะว่า
แล้วก็ช่วงเนี้ยอาร์มันหายไปอาร์หมายความว่าทรงด้านหลังนะครับเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาอย่างเลยเพราะว่าคือถ้านี่กี่ขวบครับนี่
ห้าขวบครับ
ห้าขวบครับรูปรูปเท้าของออนนะครับมันจะเปลี่ยนในตอนอายุประมาณสิบสองขวบถึงจะการฟอร์มของฝ่าเท้าเต็มจริงนะครับแต่ว่าแต่ว่าเนี่ยทรงลงน้ำหนักนะครับจะอยู่ขอบขอบด้านในอยู่นะครับ ถามว่ากรรมพันธุ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าถ้ากรณีเนาะว่าครอบครัวนี่นะครับทรงเท้าเปิดจะค่อนข้างมาด้านในนะครับแต่นี่เขายังไม่เห็นบันเนียนเนาะเนื่องจากเด็กยังไม่มีบันเนียนนะครับอันนี้ปกติ